มาลักตัดหนวดตอนหลับเนี่ย รำคาญเงาเว้ย โกนหนวดไม่หายเลยเด้อ
ได้กะชอบอยู่แล้วอ่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่อง PutTic Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแกล้งคุณพัดกันนะคะ ช่วงระหว่างที่คุณพัดเขานอนนะคะ เพราะว่าคุณพัดบอกว่าจะขอไว้หนวดยาวนะคะ แต่เราไม่ชอบเพราะว่ามันดูแก่นะคะ ดูหน้าตาเกินอายุเกินไปนะคะ เราไม่ชอบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะคะว่าถ้าเราตัดหนวดเขานะคะ ตอนที่เขาตื่นเขาจะมีปฏิกิริยาอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มภารกิจกันเลยนะคะ ด้วยอุปกรณ์ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มภารกิจกันเลยดีกว่าค่ะ
เฮ้ย นี่ยังวะ ตัดหนวดหากะ
เปล่า
หาบอกว่าจะไว้หนวดอ่ะนี่จะตัดหนวดให้อย่างเนี้ย นี่มาบอกหาดีๆล่ะมันบอกให้ไว้อ่ะ ตัดหนวดให้อย่างเนี้ย อุตส่าห์ไว้จัดมือน่ะ
เฮ้ย
ได้ยิงใครอย่างเนี้ย
จะไปลง TikTok ไงเนี่ย
รำคาญเงี้ย บอกแล้วว่า ขอดีๆก็ได้รู้อย่างต้องมาลักตัดหนวดตอนหลับเนี่ย รำคาญเงี้ยเว้ย โกนหนวดไม่หายเลยเด้อ
ได้กะชอบอยู่แล้วอ่ะ
แค่เงี้ย
ตอนนี้นะคะ ภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นอะไรที่ดีใจมากเลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าคลิปหน้าเราจะมีอะไรไปแกล้งคุณ PutTic อีกนะคะ ติดตามกันได้เลยนะคะ เราขอตัวไปตัดหนวดให้คุณ PutTic ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ